สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัวตัดหญ้าที่ใช้เอ็น ไอตัวที่ใช้เอ็นเนี่ยมันแตกต่างกับใบปกติทั่วไปยังไงไม่ว่าจะเป็นใบวงเดือนหรือเป็นใบแบน ไอตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้เหมาะสำหรับหญ้าอ่อน หญ้าปูพื้นบ้าน หรือเอาไปตัดตามบริเวณขอบปูนข้างบ้าน เขาก็จะแนะนำให้ใช้ที่เป็นแบบเอ็น เพราะแบบเอ็นเนี่ยมันจะมีความอ่อน เวลามันไปโดนปูนโดนอะไรแล้วเนี่ยปูนจะได้รับความเสียหายน้อย เขาก็จะมีเอ็นมาเปลี่ยนให้ไอ้ตัวนี้เอ็นที่แถมมามันนิดเดียวเอง แต่เขาก็มีขายให้ ความยาวของมันก็ยาวอยู่นะ ประมาณสิบห้าเมตรใช้ได้ยาวๆเลย ส่วนไอ้ใบตัวนี้เนี่ยมันออกแบบมาให้โดนหญ้าแข็งได้นะ โดนหญ้าแข็งได้ แต่ไอ้ตัวนี้เอาไปตัดหญ้าแข็งเนี่ย มันไม่เข้าครับ มันเหมาะสำหรับหญ้าอ่อน แล้ววันนี้เนี่ยผมก็เลย จะพาเพื่อนเนี่ย มาดู การตัดของผม ผมจะตัดบริเวณริมขอบรั้ว ตามบ้านเนี่ย นะ ผมเอา ใบที่ เป็นวงเดือนแบบนั้นมาตัด มันได้รับความเสียหาย เห็นไหม ไอ้ตัวนี้ ปูนตรงนี้ มันได้รับความเสียหายครับ แล้วก็ฝั่งนี้ เนี่ย ฝั่งนี้ก็ได้รับความเสียหายเช่นกันส่วนวิธีการใช้งาน อ่า เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูกันเลยครับ แต่ตัวนี้ราคาไม่แพงนะ ที่เขาให้มามันก็จะเป็นจานเหล็กแบบนี้ มีช่องสอด เอ่อ สำหรับไอ้ตัวนี้ให้เนี่ย ช่องสอดสำหรับตัวใส่เอ็นให้ เอ็นที่เขาแถมมาให้เนี่ย มันมีสี่เส้น สี่เส้นขนาดเล็กนิดเดียวเองนะ ไอ้ตัวนี้มันยังมีขนาดโตกว่าเลยเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราใช้ตัวที่เขาแถมมาให้ก่อนครับสำหรับวิธีการใส่ การใส่เนี่ยมันจะมีอยู่หลายแบบ เอาตามที่เราสะดวกครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาแบบวิธีนี้ก่อน เนี่ย สอดเข้ามาอย่างนี้ปึ๊บ หลังจากนั้น ก็สอดใส่เนี่ย เนี่ยประมาณนี้ครับ แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แบบนี้ ไอ้วิธีที่ใส่เขามาเขาก็ให้ วิธีมาอยู่นะเนี่ยฮะ ตามนี้เลยครับ วิธีของเขาเนี่ย ประมาณนี้ แต่ผมเอาวิธีที่ผมเคยใช้มานะ ทดลองก่อน ผมก็เคยใช้มาหลายหลายแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นการสอดแบบนี้ หรือเป็นการสอดอีกแบบหนึ่งครับ นะ บางที เส้นเอ็นบางตัวเราทำแบบนี้ มันไม่อยู่ เราก็ต้องเปลี่ยนไป ใช้การสอดแบบอื่นนะฮะ การสอดมันมีหลายวิธี เดี๋ยวจะรวมวิธีการสอดเอ็นแบบนี้มาให้ดู เราจะใส่สี่ตัวเลยครับ หรือใครจะใส่สองตัวก็ได้ครับ อ่าสำหรับวิธีการใส่ครับ ให้เราเอาฝั่งนี้เนี่ยหันลงพื้นครับ เวลาใช้งานจริง ฝั่งที่เราสอดลวดเข้าไปเนี่ยมันจะหันลงพื้นแบบนี้ ให้เอาฝั่งเรียบเนี่ยหันขึ้นด้านบนครับ เพราะว่าอะไร ถ้าหากเราเอาฝั่งฝั่งนี้เนี่ยหันขึ้นบนหันขึ้นด้านบน เวลาเราประกบลงไปแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะมาติด ติดขอบหัวเกียร์ครับ มันจึงทำให้มันขันน็อตประกอบเข้าไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องกลับด้านเอาฝั่งเรียบ ฝั่งเรียบฝั่งนี้ ประกบเข้าไปแบบนี้ มันถึงจะขันได้ ไอ้ตัวนี้มันเหมาะสำหรับ หญ้าบ้านใครที่มันเป็นหญ้าแบบหญ้าอ่อนๆนะเอาไปตัดได้เลยครับ แล้วอ่อนๆแล้วก็ใกล้ปูนด้วยอย่างนี้เราต้องใช้เอ็นแบบนี้ในการตัดครับ เพื่อไม่ให้ปูนได้รับความเสียหาย ยิ่งเป็น บ้านของใครที่เป็นหญ้าปลูกหญ้าปลูก เราก็ใช้ไอ้ตัวนี้เวลาตัดมันก็จะสวยครับ เนี่ยเวลาเรามาตัดใกล้ต้นไม้เราก็ใช้เอ็นตัวนี้ตัดได้ครับไอ้ตัวนี้ เราเอาใบธรรมดาทั่วไปมาตัดครับ มันตัดเข้าไปแล้ว มันได้นิดหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวมันโดนต้นต้นไม้ของเราฮะเราก็ต้องใช้ไอ้ตัวเอ็นอ่อนเนี่ยมาตัดแทนครับ อ่าเวลาเร่งนะ เวลาเร่งเราอย่าเร่งแรงครับ เร่งให้พอดีอย่าแรงเกินเพราะว่า เราใส่เอ็นแบบนี้เวลาเร่งแรงเกินเหมือนกับใบปกติเนี่ย มันจะทำให้เอ็นมันแบบหมุนเร็วจนเกินไปมีโอกาสเอ็นจะหลุดได้นะฮะ ให้เร่งพอดีพอประมาณพอ อ่าและอีกอย่างครับถ้าหากเราเร่งแรงจนเกินไปมันก็ทำให้เอ็นมันขาดเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นก็เร่งพอประมาณครับ
เดี๋ยวพาลุยเจอหญ้าหนาๆเลยนะฮะตามบริเวณริมรั้ว อ่าเดี๋ยวให้ดู ไอ้ตัวนี้นะริมรั้วที่มันรกๆแบบนี้เดี๋ยวผมจะตัดออกให้ดูอีกทีนึงฮะ ไปลุย ตัดเข้าไปโดนปูนได้เลยฮะ เอามาดูเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูกับการตัดโดนปูนตัดโดนปูนแบบนี้เลยอ่าเหมือนกับตัว ใบธรรมดาตัดโดนปูนเนี่ยมันจะต่างกันไหมใบธรรมดาตัดโดนปูนเนี่ยปูนมันจะบิ่นและกระเด็นออกไปเลยเพราะฉะนั้นน่ะมันจะทำให้เห็นร่องรอย การบิ่นของปูนแต่ตัวนี้เมื่อมันโดนปูนแล้วมันจะเกิดการบิ่นหรือไม่นะฮะอ่าเดี๋ยวผมให้ดูเสาเนี่ยนะ เนี่ยตัดโดนเสาเลยครับ อ่าเดี๋ยวตัดให้ดูไอ้โดนไอ้ตัวดำๆเนี่ยฮะ มาดูกันว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะเกิดการบิ่นหรือการหักออกหรือไม่เนี่ยบริเวณนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูบริเวณที่ผมตัดไปเมื่อกี้เนี่ย ปูนเนี่ยบริเวณตรงนี้นะฮะไม่ได้รับความเสียหายไม่ได้รับการบิน บินออกแม้แต่นิดน้อยนิดเลยมีเพียงแค่พวกเศษคราบเศษคราบดำๆไอ้พวกนี้มันหลุดออกครับ นะมันหลุดออก ไอ้ตัวปูนตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเสาปูนเนี่ยผมตัดโดนในตัวนี้ เศษรอยบิน ของปูนเนี่ยไม่มีเลยไม่มีฮะไม่มีตัวไหนที่ มันดำๆแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ปูนมันขาวจั๊วะเลยทีเนี้ยแต่ว่าใครที่เอาไปตัดบ้านที่มัน เป็นมีสีอยู่นั่นเพื่อนนะ มีสีรั้วที่มันมีสีอยู่ ก็อาจจะทำให้สีถลอกได้แต่ว่าถ้าหากสีคุณดีเนี่ย มันหลุดออกไม่ ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเพื่อนๆนะเพียงแค่เราเอาไว้ตัดบริเวณ ใต้ขอบรั้วแบบนี้ฮะมันก็โดนดินอยู่แล้วเวลา ฝนตกฝนอะไรมันดินมันก็สาดขึ้นมาอยู่แล้วนะครับยังไงมันก็ต้อง โดนอยู่แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันอยู่ใต้ขอบพื้นนะ ใต้ขอบพื้น หรือหญ้าบ้านใครมันสูงท่วมหลังคามีไหมล่ะเวลาตัดมันโดนขอบรั้วแล้ว โดนขอบบ้านอย่างเงี้ยเออ แล้วทำให้สีมันหลุดหลอกนะแต่ที่แน่ๆเนี่ย ตรงขอบสี สีรั้วที่มันติดดินเนี่ยคงไม่ซีเรียสกันหรอกนะเพื่อนๆนะ การตัดก็ประมาณนี้ฮะสำหรับการตัดหญ้าหนาๆหญ้าที่มันเส้นใหญ่ๆแบบนี้ มันตัดได้ครับแต่ว่าไม่แนะนำฮะ มันจะทำให้มันเปลืองลวดครับเอ้ยไม่ใช่มันเปลืองเอ็นนะ เปลืองเอ็นเอ็นมันจะสึกหรอเร็ว แต่มันก็ตัดได้ครับ ตัดโดนพวกปูนเนี่ยตัดเสียดสีเข้าไปได้เลยครับไม่ต้องกลัว ว่าปูนจะเกิดการแตกบินหักเหมือนกับไอตัวที่ผมถ่ายให้ดูผมใช้ไอตัวนั้นตัดโอ้ เละหมดครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ การเก็บงานตรงบริเวณขอบรั้วเนี่ย ละเอียดสวยงามมากครับ ตำแหน่งไหนที่ใบตัดธรรมดาทั่วไปอ่าใบ วงเดือนแบบกลมๆหรือใบที่มันเป็นแบบแบนมันเข้าไปไม่ได้แต่ไอตัว ลวดเอ็นเนี่ยมันสามารถ สอดเข้าไปได้นะ แหย่เข้าไปได้ตัดได้สบายเลย เก็บงานตามบริเวณขอบรั้วส่วนเอ็น การสึกหรอของมันก็ประมาณนี้ฮะ ก็ถามว่ามันสึกหรอเร็วไหมถ้าหากโดนหญ้าอ่อนๆเนี่ยมันตัดได้นานนะ แต่ถ้าหากมันโดนหญ้าที่มันแข็งๆหรือหญ้าที่มันใหญ่ๆหน่อยก็มันก็จะสึกหรอเร็วนิดนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเอ็นด้วยฮะ ตัดตรงบริเวณขอบบ้าน ไอตัว ขอบต้นไม้อันนี้เป็นต้นพริกของผมครับก็สามารถตัดได้ครับ ขอบของ เสา เสาตากผ้าราวตากผ้าครับตัดได้สบายเลย อันนี้เป็นท่อนะที่ผมเอามาทำส่วนไอตัวที่มันใหญ่ๆเนี่ยมันตัดไม่ได้ครับมันนะ ตัดไม่ได้มันแข็งเกินไปแล้วก็ดึงออกเอาครับ ดึงออกเอา โอ้ไอตัวนี้ โคตรแข็งอ่ะไม่เป็นไร ขนาดดึงยังไม่ออกเลยต้องหาอะไรมาสับออกครับ มันก็จะเก็บงานบริเวณขอบนี้ได้สวยงามมากครับเพื่อนๆส่วนพวกเก็บงานตามบริเวณรั้วเนี่ย ก็ถือว่าดีครับสวยงาม ออกเกลี้ยงหมดเลยนะ นู่นครับ ตรงบริเวณต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นต้นผักหรือเป็นต้นไม้ที่เราปลูกต่างๆนานาเนี่ยมันสามารถเอาไปเก็บขอบได้ครับ ก็ทำให้ โอกาสที่ ต้นผักของเราจะได้รับความเสียหายมันก็มีน้อยลงครับถ้าหากเราเอาใบตัดธรรมดาทั่วไปมาตัดเนี่ย หนึ่งเลยโอกาสที่มันจะสลับไป ใส่ต้นไม้ต้นผักของเรามันก็มีโอกาสสูงพอมันสลับไปปุ๊บ มาทำให้ต้นในพวกนี้เนี่ยมีโอกาส หลุดขาด ออกได้เลยนะแต่ไอตัวเอ็นของเราเนี่ยมันตัดได้ตัดเข้าแบบชิดๆได้เลยครับ ดูระหว่างต้น จากที่รกๆ ไอตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ย อันในเรื่องของราคาครับ อันนี้ผมซื้อมามันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ร้อยห้าสิบบาทสำหรับไอตัวนี้ ห้าสิบบาทไอตัวนี้ร้อยหนึ่งครับ รวมแล้วเป็นร้อยห้าสิบบาทราคามันก็ขึ้นอยู่กับ ประเภทของไอตัวนี้ด้วยนะยี่ห้อของมันนะ แล้วก็วัสดุว่าวัสดุมันมีราคาถูกราคาแพงก็ว่ากันไปนะแต่สำหรับผม ไอตัวร้อยห้าสิบบาทเนี่ยมันก็ใช้งานได้ดีนะฮะใช้งานได้ดีเลยแหละสำหรับการตัดภายในบริเวณ รั้วบ้านของเราครับ